เรามาทำน้ำลำไยสดขายกันดีกว่า แต่กว่าจะขายได้ก็ทดลองมาแล้วหลายครั้งหลายครา เริ่มจากนำลำไยมาล้างทำความสะอาด นำไปแงะเมล็ดออก ไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ ใช้เครื่องทุ่นแรงอะไรก็แล้วแต่ น้ำลำไยสดเนี่ยนอกจากได้ดื่มน้ำลำไยที่หอมหอมชื่นใจเรายังได้เคี้ยวเนื้อลำไยด้วย แล้วก็ปอกเปลือกครับให้เรียบร้อย ผมใช้ลำไยปริมาณ2กิโลกรัม แกะไปเรื่อยๆครับ เมื่อปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็นำเนื้อลำไยไปตั้งน้ำร้อนต้มสักครู่หนึ่ง เพื่อให้เนื้อลำไยมันฟูดูเปล่งปลั่งน่ากินนะ แล้วก็เริ่มตั้งไฟนำใบเตยสัก 4-5 ใบครับมาทุบๆๆๆแล้วก็มัด นำลงไปต้ม แล้วก็นำน้ำ ที่เราลวกเนื้อลำไยเมื่อสักครู่นี้เทผสมลงไป จะเห็นได้ว่าเนื้อลำไยนั้นดูเปล่งปลั่งน่ากินมาก แค่นี้เราก็จะได้สารตั้งต้นน้ำลำไยสด นี่หัวเชื้อเลยทีเดียว จากนั้นก็เริ่มตั้งเตาอีกครั้งหนึ่ง ผมใช้น้ำทั้งสิ้น4 ลิตรฮะ ต้มให้เดือด ต่อไปเป็นขั้นตอนของการปรุงแต่งรส น้ำตาลทรายแดงแบบเกล็ดๆที่ไม่ได้ฟอกสีนั่นแหละฮะ ขั้นตอนปรุงแต่งรสนี่แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับชอบหวานมากหวานน้อยชอบแบบใดก็ใส่ลงไป นำไปกินกับน้ำแข็งก็อาจจะหวานมากหน่อย หรือถ้าใส่ขวดแช่ไว้ก็หวานน้อยหน่อย แล้วก็น้ำตาลทรายขาว นะจะปรุงแต่งใส่เกลือเล็กน้อย ช่วงนี้เบาไฟครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการปรุงแต่งกลิ่นด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ ส่วนใครจะปรุงแต่งกลิ่นอื่นๆหรือเพิ่มเติมอะไรก็ ว่ากันไปครับสูตรใครก็สูตรของคนนั้นฮะ เสร็จแล้วก็เบาไฟ ตักฟองนิดนึง ดูสีสัน สวยงามครับ เข้มข้น และขั้นตอนสุดท้ายนำเนื้อลำไย ใส่ลงไป แล้วก็ปิดไฟครับเป็นอันเรียบร้อยนำไปพักทิ้งไว้ให้เย็น เราก็จะได้น้ำลำไยสด สีสันน่ากิน เนื้อลำไย เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ฮะ นำไปวางขายได้เลยจะใส่อะไรก็แล้วแต่ใส่โหลใส่ถ้วยนี่คือสถานที่จริงและก็ขายจริงๆที่บริเวณโค้งหน้าวัดอ่างหินตรงนี้นี่เองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปหน้าว่าผลประกอบการเป็นอย่างไร